สิงห์บุรีครับวันนี้ได้มีโอกาสนำทัพนะครับกองทัพคาราวานสาวน้อยเพชรแพงครับมา ครั้งแรกที่นี่ นะครับมานะครับ อาศัยไพ่เพิงนะครับหลวงพ่อนะครับเจ้าอาวาส แล้ววันนี้ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวอีก ไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวส่งไปให้ไปทางพิธีกรพิธีการทางด้านหน้าเวทีต่อครับ แล้ววันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานออนซอนอีสานนะครับนำโดยเจพึ่งนางอยู่ท่างไหนได้ออนซอนอีสานต้องขอเสียงแน่ เดินทางมาจากกทมนะครับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับวันนี้นะครับสาวน้อยเพชรแพงเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ได้รับเกียรติจากด้านท่านเจ้าภาพนะครับที่ ให้โอกาสให้เกียรติให้ความเมตตากับเราที่มาแสดงที่วัดเขาลังพัฒนาตรงนี้ครับเป็นปีแรก นะครับที่เราเคยมาตรงนี้หลังจากที่หลายปีนะครับท่านทางด้านกรรมการคณะกรรมการได้ติดต่อไปทางด้านเฮาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสที่มาแสดงตรงนี้ครับวันนี้ถือว่าถึงวันเวลาที่นัดหมายพอดีเลยนะครับเดี๋ยวส่งไปให้ไปยังพิธีกรพิธีการทางด้านบนเวทีต่อนะครับ
นอนเตะอย่างเงี้ย
มองนี้มองนี้เลย